แผนท่านไม่สมหวังแล้วครับ ท่านฮุนเซนแผนท่านไม่สมหวังแล้วไอ้ที่หวังจะมาแหย่แล้วก็ จะได้ไปเจรจากันและตกลงแบ่งเค้กกัน ทหารเขาไม่แบ่งเค้กอะไรกับใครแล้วครับ ทหารเขามีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย นะครับแหยมมาก็เจอสวนไป แล้วก็ แม่ประทับใจพี่เยิ้มนะ พี่ชายที่รักยิ่งของผมนะครับพลเอกธวัชชัย นะครับพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร อดีตแม่ทัพภาคที่2นะครับ พี่ตอบได้สะใจน้องมาก มึงล่อกูมา10กูกลับคืนไป100นะครับมึงล่อกูมา10นัดกูคืนไป100นัดนะครับ ต้องตอบแทนให้สาสม นะครับ ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับที่ร่วมมือกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันที่จะไม่ยอมให้เขมรลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยท่านทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับน้อง นะครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเราแข็งขืนกับทางรัฐบาลนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ ทางรัฐบาลด้วยนะครับ ท่านนายกอุ๊งอิ๊งท่านรองนายก ภูมิธรรมนะครับที่ กรุณามอบอำนาจให้กับ ผู้บัญชาการทหารบกในการพิจารณาสั่งการ กรณีที่เขมรมารุกล้ำ ล่วงละเมิดข้อตกลงลุกล้ำมาในดินแดน ที่ตกลงกันไว้แล้วว่ามันยังไม่เป็นของใครนะตรงนี้นะครับยังปักปันเขตแดนไม่ได้ แต่ว่า เขมรเขาทำหน้าเกลียดไง เอาคนมา ขุดสนามเพาะเหมือนเตรียมจะรบ ยกกำลังพร้อม อาวุธยุทโธภัณฑ์ทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศเขมร มาประชิดชายแดนไทยเลย สมเด็จฮุนเซนทำอย่างนี้มันไม่ถูก นะครับเพื่อนกันอะไรกันมีอะไรไม่ชอบมันก็ต้องพูดคุยกันก่อนไม่ใช่ยกกำลังมาพร้อม อาวุธยุทโธภัณฑ์มาประชิดแนวชายแดนอย่างนี้ไทยตอบโต้อย่างนี้ผมว่าช้าไปด้วยซ้ำไปครับ นะครับช้าไปด้วยซ้ำไปนะครับแต่ก็ถือว่าดีนะครับภาพรวมก็ถือว่าดีนะครับ ที่ปิดด่าน นะครับ แล้วผมขอบคุณโดยเฉพาะกองทัพอากาศนะ กองทัพอากาศกองทัพเรือแสดงศักยภาพได้ดีมากเลย เดี๋ยวผมปิดพัดลมก่อน ขอโทษนะครับกองทัพอากาศ แสดงศักยภาพได้ดีมากนะครับ ออกแถลงการ เตรียมความพร้อมฝูงบิน ติดอาวุธเครื่องบินรบ น่าเขมรสั่นตรงกองทัพอากาศครับ นะครับ ตรงกองทัพบกนี่เขายังมองว่าเดี๋ยวได้สู้กันมันนะครับ เขาก็มั่นใจว่าเขามีแซมมีปืนใหญ่ที่มีประสิทธิภาพนะครับ แต่เขาแพ้เราตรงกองทัพอากาศครับกองทัพอากาศแสดงศักยภาพแบบนี้เข้ามาแล้ว เข้าท่าเราไม่ได้ไป กระหายสงครามไม่มีใครอยากทำการรบแล้วครับ แต่ว่าอย่ามาเสือก อย่ามารุกรานประเทศไทย นะครับอย่ามาทำนิสัยเลวๆอย่างนี้ นะ อย่ามาทำนิสัยเร็วๆอย่างนี้ ไม่ดีครับเป็นพวกกัน รู้จักกันสนิทสนมกัน ที่จริงมันไม่ควรจะเกิดในรัฐบาลยุคนี้ด้วยซ้ำไปเพราะท่าน ฮุนเซนกับท่านทักษิณสนิทสนมกัน เกรงใจ กัน มีอะไรก็น่าจะยก หู ถึงกันได้ นี่ทำนิสัย เลว ยกกำลังมาประชิด คือเป็นแผนการเขาครับ มันไม่ได้อยากจะได้ช่องบกไม่ได้อยากได้ปราสาทตะเมือนถมโน่นมันอยากได้ในทะเลโน่น นะครับมันอยากได้ในทะเลโน่น นะครับ ใช้วิธีอย่างนี้ไม่ดีนะครับ และไทยปิดด่านอย่างเงี้ยดีครับ ไทยปิดด่านอย่างเงี้ยดี ถ้าเป็นผมนะ ปิดด่าน บ่อนในเขมร100 กว่าแห่ง บ่อนในเขมร100 กว่าแห่ง ปิดด่าน ไม่ให้นักเล่นการพนันไป นะครับ ไม่ให้ไอ้พวกเล่นการพนันเข้าบ่อนเนี่ยไป บ่อนแม่งก็เจ๊ง รายได้ 30% มันเข้าเขาอยู่แล้ว มึงขาดรายได้ทุกวัน วันแม่นเป็น100 ล้าน นะครับ ปิดอย่างเงี้ยครับแต่ชาวบ้านตาสีตาสาที่เขาจำเป็นต้องทำมาหากินนี่ไม่เป็นไร ท่านจะผ่อนผันได้ ผ่อนผันให้เขา เราต้องแยกปลาแยกน้ำนะครับ ถ้าคิดจะรบกัน ถ้าคิดจะเป็น ศัตรูกัน ต้องแยก ผู้บริหารไอ้ที่สั่งจ่ายไอ้สั่งการมาเนี่ยออกจากชาวบ้าน นะครับ อาวุธยุทธภัณฑ์ก็ต้องไม่ให้ไปเพราะไปสนับสนุนทางกองทัพเขา นะครับโดยเฉพาะน้ำมัน นะครับน้ำมัน นะครับ ผงชูรสนี่ทหารเขาใช้นะครับใช้ห้ามเลือดนะครับ ผงชูรสเนี่ยไม่ใช่ชาวบ้านกินอย่างเดียวนะครับ เขาใช้ห้ามเลือด นะครับ อะไรที่เป็นยุทธปัจจัยก็ห้าม นำออก แล้วก็ ผมเห็น นายกสมาคมผู้ค้า ส่งตามแนวชายแดน ประธานหอการค้าหรือนายกสมาคม ท่านต้องเอาท่านมาต่อว่าทหารทำให้ถูกไปปิดด่านทำให้เกิดผลกระทบ การค้าชายแดน ไม่ล่ะครับ เข้ามาเกเรเรา ท่านอย่าไปคิดแต่ผลประโยชน์ส่วนตนท่านสิท่านได้กำไรมาจากการค้าขายเท่าไหร่แล้ว นะครับ ท่านได้กำไรมาเท่าไหร่แล้ว บ้านเมืองมันมีปัญหาอย่างนี้นะครับ ท่านไปคุยกับสมเด็จฮุนเซนน่น ถ้าอยากจะให้เปิดการค้าท่านมี power มีความสัมพันธ์ที่ดีก็ไปบอกฮุนเซนนี่ให้ถอนทหารไป นะครับกลับกรมกองไปมันก็คุยกันง่าย ประเทศไทยเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นพี่ใหญ่กว่าซึ่งคุณพึ่งพาเรามาตลอดนะเขมร คุณพึ่งพาประเทศไทยตลอดนะ แล้วมาทำนิสัยอย่างนี้นะครับ ท่านก็ต้องยับยั้งชั่งใจบ้าง คนไทยไปลงทุนในกัมพูชาเนี่ย ผมว่าหลายแสนล้านนะครับ โดยเฉพาะ CP ไม่รู้ของ CP ของคุณเจริญ ของ ปูนซีเมนต์ไทย นะครับไม่รวมไอ้พวกบ่อนนะ ครับพวกบ่อนนี่มันธุรกิจสีเทานะครับ ถ้าคิดว่าความสัมพันธ์กับกัมพูชาระหว่างไทยกับกัมพูชาตึงเครียดเนี่ยคุณคิดหรือว่าคนไทยจะไม่ถอนการลงทุนจากประเทศคุณ จีนเขาก็ไม่เอาคุณแล้วเพราะคุณไปแต้มแก่โกงเขา ไทยถอนการลงทุนออกมาไม่ต้องไปทำมาหาแดกหรอกในกัมพูชา แล้วพวกพ่อค้าตามแนวชายแดนเนี่ย ท่านไม่ต้องไปกลัวแล้วครับ พอรู้ว่าเขาจะปิดด่านอย่างเงี้ยมันสั่งสินค้า ปกติมันสั่งมาม่า 100 ลังเนี่ยมันจะสั่งเป็น 5,000 ลังเลย นะครับขนกันเพื่อไปตุนเขาไว้นะครับ สมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย9 ปี 10 ปีเนี่ยไม่กล้ามาแหย่มแล้วครับกลัวโดนส้นตีนกลับไป นะครับ กลัวโดนส้นตีนกลับไป นะฮะ อันนี้มันอาศัยความสนิทสนมแล้วก็จะมาแต้มแก่กับ ประเทศไทยอย่างนี้มันก็ไม่ถูกครับ นะครับ แผนท่านไม่สมหวังแล้วครับ ท่านฮุนเซนแผนท่านไม่สมหวังแล้วไอ้ที่หวังจะมาแย่แล้วก็ จะได้ไปเจรจากันและตกลงแบ่งเค้กกัน ทหารเขาไม่แบ่งเค้กอะไรกับใครแล้วครับ ทหารเขามีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย นะครับแหย่มมาก็เจอสวนไป แล้วก็ แม่ประทับใจพี่เยิ้มนะ พี่ชายที่รักยิ่งของผมนะครับพลเอกธวัชชัย นะครับพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร อดีตแม่ทัพภาคที่2นะครับ พี่ตอบได้สะใจน้องมาก มึงล่อกูมา10กูกลับคืนไป100นะครับมึงล่อกูมา10 นัดกูคืนไป100 นัดนะครับ ต้องตอบแทนให้สาสม นะครับ